ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องบทบาทของ FA ในการวิเคราะห์งบการเงินเพื่อเตรียมการ due diligence นะคะ การทำ due diligence นั้นเป็นภารกิจสำคัญของ FA FA ก็คือที่ปรึกษาทางการเงินนะคะคำว่า due diligence ก็คือการตรวจสอบสถานะของกิจการ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ด้านนะคะด้านบัญชี ด้านการเงิน ด้านสินทรัพย์ ด้านกฎหมาย และก็สิ่งแวดล้อม นะคะทั้ง 5 ด้านเนี่ยเป็นภารกิจหลักๆที่ทาง ที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยต้อง มีขั้นตอนในการทำทีนี้วันนี้เราจะโฟกัสเฉพาะการทำ diligence ในทางด้านบัญชีในเรื่องของการวิเคราะห์งบการเงินนะคะการวิเคราะห์งบการเงินคืออะไร การวิเคราะห์งบการเงินก็คืออันแรกเราต้องรู้จักงบการเงินก่อน นะคะคิดว่าหลายๆท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยท่านรู้จักงบการเงินกันมาพอใช้ได้แล้วล่ะนะคะเพราะว่าถ้าเราเรียนบัญชีเบื้องต้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะพอรู้จักงบการเงิน และ เมื่อเรารู้จักแล้วหน้าตามันเป็นยังไงแล้วนะคะเราก็อ่านมันได้และเราถึงจะไปวิเคราะห์มันได้ค่ะ ในงบการเงินประกอบด้วยอะไรบ้าง งบการเงินประกอบไปด้วย งบดุลนะคะหรือตอนนี้เราเรียกว่างบแสดงฐานะทางการเงินอันที่2ก็คืองบกำไรขาดทุนนะคะหรือปัจจุบันเราก็ใช้คำ ว่างบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอันที่3คืองบกระแสเงินสดและอันที่4คือ หมายเหตุประกอบงบการเงิน ในหมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยค่ะถ้า ลงทะเบียนเรียนบัญชีเบื้องต้นเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้เจอหรอกในห้องเรียนนะคะก็จะเจอเฉพาะ3ตัวแรก แต่ในชีวิตความเป็นจริงหมายเหตุประกอบงบการเงินนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการวิเคราะห์งบการเงินเราต้องอ่านมันด้วยแล้วมันก็จะมีส่วนประกอบในหมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยค่ะมันก็จะมี จำนวนหน้านะคะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีมากกว่าตัวงบการเงินจริงๆซะอีกนะคะ ใครเป็นผู้ใช้งบการเงินบ้าง ผู้ใช้งบการเงินก็คือ เจ้าของแน่ๆนะคะทำงบการเงินมาเสร็จเจ้าของก็อยากจะดูว่าสถานภาพของกิจการตัวเองเป็นอย่างไรนะคะมีสินทรัพย์เท่าไหร่หนี้สินเท่าไหร่ กำไรขาดทุนอย่างไรนะคะ ใครรู้อยากทราบอีก เจ้าหนี้นะคะก็อยากรู้ว่าหนี้ที่กู้มานั้นเนี่ย ของเขามีจำนวนเท่าไหร่แล้วนะคะแล้วก็สามารถชำระหนี้เขาได้ไหมชำระดอกเบี้ยได้หรือเปล่านอกจากนี้ก็จะมี ลูกจ้างพนักงานคู่ค้า นะคะรัฐบาลก็คือเราต้องทำงบการเงินเพื่อเสียภาษีและ ปัจจุบันนี้ คนที่สนใจงบการเงินกันมากๆก็คือผู้ลงทุน นะคะซึ่งจะต้องนำตัวเลขในงบการเงินเหล่านี้มาวิเคราะห์แล้วก็ นำไปตัดสินใจลงทุนค่ะ งบการเงินนั้นจะเป็นงบที่จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่แสดงฐานะทางการเงินเพื่อให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงของกิจการว่ากิจการนั้นเนี่ยมี ตัวเลขทางการเงินเพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจ ทั้งเป็นการบันทึกนะคะเหตุการณ์ในอดีต แล้วก็บันทึกโดยเป็นตัวเงินเท่านั้นนะคะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะคะในการที่ จะอ่านรายงานทางด้านการเงินค่ะ งบการเงินที่พูดถึงนี้ ต้องจัดทำ นะในลักษณะที่มีหลักเกณฑ์หรือมี concept ทางด้านบัญชี ซึ่งปกติแล้วเนี่ย หลักการทำบัญชีของ accounting นะคะหรือว่า bookkeeper ซึ่งเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ย ซึ่งจะมีผู้ตรวจสอบบัญชีตรวจสอบอีกทีหนึ่งเนี่ยจะต้องทำบัญชีตามหลักเกณฑ์ IFRS นะคะซึ่งโดยทั่วไปถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ใช้ IFRS อยู่แล้วแต่ถ้า เราย้อนมาว่าแล้ว IFRS ที่มันอยู่ด้วยหลักเกณฑ์เบื้องต้นอะไรบ้างเนี่ยนะคะมันก็จะมีอยู่ประมาณ 7-8 เรื่องด้วยกันที่เป็นหลักเกณฑ์ในการที่จะจัดทำบัญชีขึ้นมา อันแรกเลยก็คือ business concept นะคะก็คือเป็นหลักเกณฑ์ที่ บอกว่า ธุรกิจกับผู้ประกอบการหรือเจ้าของนั้นเนี่ยต้องแยกจากกันโดยเด็ดขาดนะคะห้ามไปใช้เงินหรือว่าใช้รายการ ทางบัญชีเนี่ยเกี่ยวข้องกันค่ะอันที่สองก็คือ หลักการบัญชีนั้นต้องทำ ด้วยตัวเลขเท่านั้นนะคะเราไม่มีหน่วยเงินหน่วยอย่างอื่นนะคะในการทำบัญชีอันที่3ก็คือ going concern concept ก็หมายความว่าการทำบัญชีของเรานั้นเนี่ยก็จะทำกันอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ได้กำหนดเวลาว่ามันจะเลิกหรือสิ้นสุดเมื่อไหร่ ค่ะแล้ววิธีการลงบัญชีนะตัวเลขที่ลงบัญชีนั้นเราลงด้วยบัญชีด้วยราคา cost concept ค่ะคือราคาที่ได้มานะคะราคาที่ได้มา พร้อมใช้งานนะคะเน้นอีกนิดหนึ่งราคาที่ได้มาพร้อมใช้งาน ต่อไปก็เป็นเรื่องของการทำบัญชีตามหลักรอบระยะเวลาบัญชีซึ่งโดยทั่วไปก็ ทำกันประมาณ1ปี นะคะก็ถ้าเป็นรอบระยะเวลาบัญชีปฏิทินปกติก็1มกราถึง31ธันวานะคะ โดยที่ ต้องจัดทำในลักษณะที่เป็น accrual basis หรือเกณฑ์พึงรับพึงจ่าย ไม่ใช่เกณฑ์เงินสดนะคะทำเป็นเกณฑ์พึงรับพึงจ่าย และต้องมีความระมัดระวังใช้หลักความระมัดระวังในการลงบัญชีอะไรที่ ไม่แน่ใจ นะคะหรืออะไรที่อยากละเลยไม่ทำตามหลักเกณฑ์เนี่ยไม่ได้ สุดท้ายก็คือการ matching concept ซึ่งหมายความว่าการเกิดขึ้นของรายได้และค่าใช้จ่ายในงบการเงินนั้นเนี่ยมันต้องมีเหตุผลซึ่งกันและกันนะคะมันต้องเกิดจากหมายว่าค่าใช้จ่ายนั้นต้องเกิดจากรายได้ ของกิจการนั้นๆนะคะ ลักษณะเชิงคุณภาพของงบการเงิน หมายความว่างบการเงินที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยงบดุลงบกำไรขาดทุนงบกระแสเงินสดเนี่ย มันมีลักษณะเชิงคุณภาพอย่างไรเราเห็นตัวเลขแล้วนะคะเราเห็นตัวเลขในงบการเงินละ เราอยากจะรู้ว่าในเชิงคุณภาพมันเนี่ย อ่านแล้วเนี่ยมันให้ feeling อะไรกับเรา นะคะก็คือว่า มันต้องให้ feeling กับเราว่าหนึ่งมันต้องเชื่อได้ นะคะเชื่อถือได้เราอ่านปุ๊บเงินสด10 ล้านบาทมันต้องคือ10 ล้านบาท ลูกหนี้ พันล้านบาทมันต้องคือลูกหนี้พันล้านบาท นะคะมันไม่ได้แปลว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ใช่พันหรือมันอาจจะเป็น500หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะต้องเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือเข้าใจได้ นะคะ อันที่สามก็คือข้อมูลในงบการเงินนั้นเนี่ย ต้องนำมาใช้ในการตัดสินใจได้ก็หมายความว่าในงบการเงินนั้นเนี่ยจะต้องมีข้อมูลทั้งในอดีต ที่ผ่านมานะคะเพราะว่าเราทำในลักษณะที่เป็น going concern ใช่ไหมคะเราก็มีข้อมูลในอดีตมีข้อมูลในปัจจุบันแล้วก็มีข้อมูลในอนาคตที่จะต่อเนื่องกันนะคะเพราะฉะนั้นผู้บริหารกิจการเนี่ยหรือนักลงทุนเนี่ยก็สามารถนำไปประเมินได้ว่าแล้วสิ่งที่เราต้องการจะนำไปใช้เนี่ยมันจะมีความคาดหมายอย่างไรในอนาคตนะคะ สุดท้ายก็คือเปรียบเทียบได้ ถ้า เราตั้งข้อสังเกตเวลาเราไปอ่าน filing ของบริษัทใดๆที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะเปิดในหน้างบการเงินเนี่ยค่ะเราจะมองเห็นเลยว่าในหน้างบการเงินเนี่ยมันจะต้องมีงบการเงินเปรียบเทียบอย่างน้อย2ปี งบการเงินเพียงปีเดียว ไม่สามารถบอกอะไรเราได้เลย นะคะไม่สามารถบอกเราได้เลยว่ามันมากมันน้อยมันสูงมันต่ำอะไรเงี้ยนะคะจะบอกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมีงบการเงินอย่างน้อย2ปีนะคะเปรียบเทียบกันก็หมายความว่าเป็นการเปรียบเทียบได้นี่เปรียบเทียบทั้งในแง่เวลา นะคะแล้วเปรียบเทียบทั้งในแง่ของ เทียบกับธุรกิจอื่น ธุรกิจเราเป็นอุตสาหกรรม A เรามีอุตสาหกรรม B เปรียบเทียบมันต้องเปรียบเทียบกันได้นะคะขนาดเล็กขนาดใหญ่ มันก็จะมีลักษณะของการที่อ่านแล้วบอกได้ว่าเอาอันนี้มันคือธุรกิจขนาดใหญ่นะในอุตสาหกรรมนี้อันนี้มันคือธุรกิจขนาดเล็กในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเป็นต้นค่ะ มาที่ตัวส่วนประกอบของงบการเงินเลยนะคะตัวแรกเลยก็คือ งบแสดงฐานะทางการเงินหรือว่างบดุล งบดุลเนี่ยหน้าตานะคะมีกล่องที่แสดงอยู่เนี่ย5กล่องมี2ด้านคือสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ทางด้านสินทรัพย์ก็จะมี2หมวดสินทรัพย์หมุนเวียนกับสินทรัพย์ถาวรหรือ บางทีก็ใช้ศัพท์คำว่าสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะก็ ความหมายเหมือนกัน ทางด้านหนี้สินก็จะมีหนี้สินหมุนเวียนหนี้สินระยะยาวแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้น จริงๆแล้วเนี่ยทั้ง5กล่องนี้ นะคะมันมีความสัมพันธ์กันแล้วก็ถ้าเราอ่านมันเป็นเนี่ยเราจะมองออกเลยว่างบการเงินแค่5ตัวเนี่ยแค่5กล่องใหญ่ๆเนี่ยนะคะมันจะบอกถึงสถานภาพทางการเงินของธุรกิจอะไรได้หลายอย่างเลย นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวแรกก่อนค่ะในสินทรัพย์ นะถ้าเราอยากจะไปโฟกัสที่สินทรัพย์ของธุรกิจนั้นๆเนี่ย ตัวแรกใน บรรทัดแรกเลยค่ะของสินทรัพย์ และสินทรัพย์หมุนเวียน ก็คือเงินสด นะคะถ้าธุรกิจง่ายๆก็มีแต่เงินสด เวลาเรามองโฟกัสไปที่ตัวเงินสดเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจประเภทไหนนะคะอุตสาหกรรมประเภทไหนมันควรมีเงินสดขนาดไหนมากหรือน้อย คำว่ามากหรือน้อยเนี่ยแต่ละธุรกิจจะไม่เท่ากัน บางธุรกิจซื้อมาขายไปด้วยเงินสดมันย่อมมีเงินสดจำนวนมากแต่ถ้าธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่ ซื้อขายเงินเชื่อหรือธุรกิจที่ผลิตสินค้า นะคะแล้วก็ใช้เครดิตได้ก็อาจจะมีเงินสดจำนวนน้อยๆได้ นะคะเพราะฉะนั้นการมีเงินสดมากหรือเงินสดน้อยเนี่ยจะต้องพิจารณาสำคัญอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าเวลานักลงทุนมาดูเนี่ยก็จะดูว่าเอ้ยบริษัทนี้มีเงินสดเยอะเลยเขาก็จะคิดไปล่วงหน้าแล้วว่าเมื่อมีเงินสดเยอะก็สามารถจะจ่ายเงินปันผลเขาได้ ถ้าบริษัทไม่มีเงินสดเลย นะคะหรือมีเงินสดน้อยมากผู้ลงทุนก็จะนึกสภาพออกแล้วว่าอันปีนี้เขาอาจจะไม่ได้เงินปันผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าถ้าจะได้เพราะบริษัทมีกำไร นะคะแต่ก็แปลว่าบริษัทนั้นต้องไปทำ transaction อื่นเพื่อที่จะ คือกู้เงินนะคะเพื่อที่จะนำมาจ่ายเงินปันผลนั่นเอง ลูกหนี้การค้าเป็นสาระสำคัญ มากๆอย่างหนึ่งนะคะถ้าลูกหนี้มีขนาดใหญ่เกินไป แม้ว่าคนภายนอกบางทีมองแล้วมีจำนวนลูกหนี้เยอะถ้าลูกหนี้เยอะมันก็แปลว่าสินทรัพย์บรรทัดสุดท้ายมันจะเยอะใช่ไหมคะมันก็จะมองว่าเอ๊ะบริษัทนี้มีเวลดีเหรอปรากฏว่าลูกหนี้ที่เยอะนั้นเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่ไม่มีคุณภาพนะคะหรือเป็นลูกหนี้ที่เป็น NPL เป็นลูกหนี้ที่ไม่ได้ตัดหนี้สงสัยจะสูญออกนะเนื่องจากเป็นลูกหนี้ที่ด้อยคุณภาพอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นตรงลูกหนี้เนี่ยก็ต้องมองให้ออกนะคะว่าจำนวนลูกหนี้ที่เหมาะสมนั้นเป็นเท่าไหร่ค่ะ นโยบายการให้ credit term ระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะถ้าเราให้ credit term กับลูกหนี้อย่างเหมาะสม แล้ว matching กับ credit term ที่เราได้รับกับเจ้าหนี้มันก็จะทำให้ขนาดของลูกหนี้เนี่ยเหมาะสมไปตาม credit term นั้นด้วย นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะพบว่า credit term ทางด้านเจ้าหนี้เนี่ยมักจะ ยาวกว่า credit term ที่เราให้กับลูกหนี้ซะเป็นส่วนใหญ่อันนี้มันจะทำให้เราบริหารลูกหนี้เนี่ยได้ลำบากแล้วก็มันทำให้เราต้องบริหารสภาพคล่องให้มากขึ้นกว่าเดิมคือเหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะ สำหรับเรื่องสินค้าคงเหลือนะคะ นโยบายการบริหารสินค้าคงเหลือนั้นเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะคะในการที่เราจะวิเคราะห์งบการเงินการที่เราจะมีสินค้าคงคลังมากหรือน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับประเภทธุรกิจอย่างหนึ่งแหละนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า สินค้าของเรานั้นเนี่ยเป็นสินค้าประเภทใดเช่นสินค้าโภคภัณฑ์เช่นน้ำมัน นะคะถ้า สินค้าโภคภัณฑ์พวกนี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับงบการเงินมากๆเลยเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยบางทีเราซื้อไว้ในสต็อกเนี่ย ตอนต้นปีสูงเลยนะคะแล้วปรากฏว่าสินค้านั้นเนี่ยราคาลดลงในตลาดโลกมันลดลงพอสินค้าในตลาดโลกมันลดลงเนี่ย มันก็ทำให้ คนที่ มองดูก็จะมองออกแล้วค่ะว่า ปีนี้บริษัทอาจจะประสบผลในเรื่องของการขาดทุนเพราะว่าสต็อกก็ได้ นะคะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่มันต้องดูราคาตลาดโลกเป็นหลัก อันที่สองคือถ้าสินค้ามันเสื่อมสภาพเร็ว นะเสื่อมสภาพง่ายเช่นสินค้าแฟชั่นธุรกิจพวกเสื้อผ้านะคะพวกนี้แฟชั่นพวกสินค้าแฟชั่นพวกนี้สต็อกเยอะมาก และ สิ่งที่สำคัญประการอีกประการหนึ่งเกี่ยวกับสินค้าก็คือว่าการตีราคาสินค้าของธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะการตีราคาสินค้ามี5แบบ FIFO LIFO Weighted Average Specific Identification แล้วก็วิธี Cost นะคะทั้งหมด 5 วิธีด้วยกัน ใน 5 วิธีนี้เนี่ย วิธีใดเหมาะกับสินค้าประเภทใดเนี่ยมันมี นะคะมันมีวิธีการอยู่นะคะแต่ว่าในบางธุรกิจที่เราเข้าไปทำ due diligence หรือว่าเราไปตรวจสอบหรือผู้สอบบัญชีเข้าไปตรวจเจอเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ทำตามคิดเห็นของเจ้าของธุรกิจ หรือว่าทำตามความคิดเห็นของนักบัญชีนะคะที่ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีคิดแบบ IFRS อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะบางธุรกิจนั้นเนี่ยสินค้ามันสวิงมากเลย ต้นปีปลายปีไม่เท่ากันเลยนะคะหรือว่าในระหว่างปีก็ไม่เท่ากันเนี่ยนะคะถ้า เราใช้วิธีใดวิธีหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ต่องบกำไรขาดทุนได้ อย่างมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้วิธีใดวิธีหนึ่งแล้วเนี่ยตามเกณฑ์แล้วเนี่ยมันต้องใช้วิธีนั้นไปตลอดนี่ถ้าเกิดว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีการเนี่ยมันกระทบงบกำไรขาดทุนนะคะ สินทรัพย์ถาวรค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเอกตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยนะคะในธุรกิจ การได้มาซึ่งสินทรัพย์ถาวรนั้นเนี่ยได้มาจาก การนำเงิน นะคะนำเงินมาลงทุนในสินทรัพย์ถาวร เราจัดหาเงินมาเพื่อลงทุนในสินทรัพย์ถาวร การจัดหาเงินมาลงทุนในสินทรัพย์ถาวรขนาดใหญ่เนี่ย เราต้องถามก่อนว่า บริษัทมีการวางแผนหรือเปล่า นะคะบริษัทนี้มีการวางแผนในเรื่องการจัดหาสินทรัพย์ถาวรหรือไม่ นะคะเมื่อมีการวางแผนแล้วนะคะมีการจัดทำงบประมาณหรือไม่ นะคะเพราะว่าเป็นการ ใช้เงินเยอะใช้เงินขนาดใหญ่อาจจะถึงกับต้องกู้เงินระยะยาวหรืออาจจะถึงกับการที่ต้องมีการ เพิ่มทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการจัดหาสินทรัพย์ถาวรเนี่ยผู้อ่านเนี่ยหรือผู้ที่จะเข้าไปวิเคราะห์หรือว่าที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยค่ะเข้าไปดูแล้วเนี่ย นะคะอย่างโรงงานขนาดใหญ่ๆแล้ว ธุรกิจต้องการที่จะขยายโรงงานเพิ่มเนี่ย นะเจ้าของธุรกิจคิดยังไงเขาจะกู้ถ้าเขาจะกู้เขายังมีศักยภาพในการกู้ไหม นะคะถ้าศักยภาพในการกู้มันเต็มเพดานมันไม่สามารถทำได้แล้วหรือทำได้ไม่ครบนะคะก็ต้องไปใช้วิธีการ ออกหุ้นเพิ่มทุนนะคะซึ่งก็ต้องถามว่าแล้วผู้ประกอบการนั้นยังมีทุนของตัวเองพอที่จะมาเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็ต้องมีการจัดทำงบประมาณด้วยนะคะบางทีถึงท่านจะต้องทำ feasibility ขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะคะว่าทำแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า การจัดหาสินทรัพย์ถาวรประเภทนี้นะคะมันก็ต้องล้อไปกับยอดขายนะคะเราจะเพิ่มเราก็ต้องคิดว่าเราจะต้องมียอดขายเพิ่มเราต้องทำตลาดเพิ่มนะคะมันเพื่อเป็นการวางแผนซึ่งกันและกันที่จะสามารถที่จะทำให้ บริษัทนั้นมีสินทรัพย์ถาวรเพิ่มได้ ถ้าบริษัทบอกว่า ฉันไม่มีแผนจะเพิ่มแล้วสินทรัพย์ถาวรไม่มีแผนจะเพิ่ม กำลังการผลิตไม่มีแผนจะเพิ่มโรงงานใหม่อีกแล้วเนี้ย ถ้าเราเป็นผู้ลงทุนหรือผู้ถือหุ้นเราคาดหวังอะไร ในเมื่อคุณไม่มีการลงทุนเพิ่มเติมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินที่เหลืออยู่เนี่ยคุณจะทำยังไงกับมันจะบริหารจัดการยังไงกับมันคุณควรจะตอบแทนกลับมาให้กับผู้ถือหุ้นหรือไม่อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่คนที่เข้าไป due diligence เนี่ยก็จะสามารถที่จะถามคำถามพวกนี้ได้นะคะหรือว่าคนที่อ่านเนี่ยก็จะถามได้ ต่อไปทางด้านหนี้สินและทุนค่ะ นะคะเมื่อกี้จบไปทางด้านของสินทรัพย์หมดละนะคะ ต่อไป เพื่อเป็นด้านหนี้สินและทุนนะคะก็คือด้านฝั่งขวาของรูปภาพของงบดุลเนี่ยนะคะด้านหนี้สินและทุนเนี่ย มันก็จะเริ่มด้วยตัวหนี้สินระยะสั้นหนี้สินระยะสั้นก็จะมีรายการเบิกเงินเกินบัญชีพวก short term loan อาจจะเป็นตั๋วเงินนะคะเป็นตั๋วเงินที่เป็นบิลระยะสั้นในพวกนี้ก็จะเป็นหนี้ระยะสั้นทั้งนั้นนะคะค่ะตัวที่สำคัญก็คือ account payable ก็คือเจ้าหนี้การค้า นะคะที่เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วว่าเทอมของเจ้าหนี้ลูกหนี้เจ้าหนี้การค้าเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันนะคะ ในเรื่องของหนี้สินระยะสั้นและก็เจ้าหนี้การค้าเนี่ยนะคะก็จะเป็น หนี้ที่มีดอกเบี้ยที่เราโฟกัสในเรื่องของหนี้สินระยะสั้นเนี่ย ดอกเบี้ย ที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่า ในหนี้สินนั้นเนี่ยมีดอกเบี้ยที่เป็น fix กับเป็น float เนี่ย มันมีพอชั่นยังไงมันมีขนาดยังไงถ้า ในช่วงเวลาที่ดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วเรามีหนี้ที่มีเงื่อนไขกับสถาบันการเงินเป็น fix ซะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีต้นทุนทางการเงินสูงแต่ถ้าเรามี ข้อตกลงกับสถาบันการเงินว่าเราสามารถเปลี่ยน fix เป็น float ได้หรือว่าเราไปรีไฟแนนซ์ได้โดยที่มี ที่ปรึกษาทางการเงินช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะสามารถลดต้นทุนทางการเงินลงได้หรือบางทีในกรณีที่เรามองไปยังธุรกิจที่ใช้เงิน กู้เยอะๆนะคะเงินกู้ระยะสั้นเยอะๆอย่างธุรกิจ leasing เนี่ยค่ะจะใช้เงินกู้ ค่อนข้างสูงบางทีแล้วเนี่ย สัดส่วนของหนี้สินต่อทุนเนี่ย มีในระดับที่5เท่า6เท่าซึ่งถ้าเป็นธุรกิจปกติเนี่ยจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงโดยที่ธุรกิจทั่วๆไปอาจจะ1ต่อ1 2ต่อ1 3ต่อ1นี่ก็ถือว่าเต็มเพดานแล้วนะคะแต่นี่ของ leasing เนี่ยอาจจะทำได้ถึง5เท่า6เท่าเพราะว่าของรูปแบบของการทำธุรกิจของเขาคือกู้เงินมาเพื่อที่จะนำเงินมาให้คนอื่นกู้ต่อนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขามีหนี้สินระยะสั้นสูงแล้วเอาไปปล่อยหรือว่าเอาไปให้เช่าซื้อกับ ตัวสินทรัพย์ที่มันมีอายุยาวๆ เช่นรถยนต์นะคะ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้มันจะมีอายุยาวกว่า 1 ปีอยู่แล้ว อันนี้การ matching นะคะในเรื่องของหนี้สินระยะสั้น กับรายได้ที่เขาไป พยายามทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีปัญหาหรือไม่ถ้าในกรณีที่ดอกเบี้ยเนี่ยมันมีลักษณะของเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะ อันนี้เป็นธุรกิจที่มี เงินกู้ระยะสั้นค่อนข้างเยอะ นี้ในเรื่องของการ matching เงินกู้ นะคะกับระยะสั้นกับระยะยาวเนี่ยมันมี รูปแบบของการ matching ที่เป็นข้อควรพิจารณาอย่างยิ่งนะคะถ้าเรามองไปถึงในตัวงบเนี่ย นะคะเราจะรู้ว่าในส่วนของ current asset กับ current liability เนี่ยส่วนบนเนี่ยค่ะ ส่วนบนเนี่ยเราเรียกว่าเป็น short term นะคะฝั่งนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ short term แล้วข้างล่างเนี้ยมันก็คือ long term เวลาที่เราบริหารเงินให้มัน matching กันที่เราเรียกว่า duration matching นะคะก็คือเราพยายามที่จะใช้ เงินกู้ระยะสั้นนะคะเพื่อที่จะไปลงทุนในสินทรัพย์ หมุนเวียน เช่น นะคะเราต้อง ใช้เจ้าหนี้การค้าคู่กับลูกหนี้การค้านะคะหรือว่าเรากู้ระยะสั้นเรากู้ OD หรือเราออกตั๋วเงินเนี่ยนะคะ T-bill อะไรพวกนี้ค่ะเราเพื่อที่จะมาซื้อสินค้าหรือว่าเปิด LC อะไรพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้อง matching กันนะคะในส่วนล่างเมื่อกี้ที่พูดไว้ตั้งแต่ตอนพูดถึงสินทรัพย์ถาวรก็คือว่า เวลาเราหาเงินเพื่อที่จะลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเนี่ยเราใช้เงินลงทุนระยะยาวคือจากหนี้สินระยะยาวแล้วก็ ส่วนของทุนนะคะถ้าในกรณีที่หนี้สินระยะยาวเราติดเพดานเงินกู้ไปแล้วนะคะแล้วเราก็ต้องการที่จะ ลงทุนในอนาคตเราก็อาจจะต้องเพิ่มทุนมันก็คือเป็น long term ที่จะเอาไปใช้ใน การลงทุน fixed asset นะคะเพราะฉะนั้นกติกาของการที่เราจะ matching เงินนี่ก็คือเราควรจะใช้ short term นะคะ matching fund นะคะก็คือ source of fund กับ use of fund เนี่ยถ้าเป็น short term เนี่ยนะคะเราก็ทำ short for short นะคะอันนี้เราเรียกว่า short for short แล้วก็ and long for long อันนี้เป็นกฎสำคัญในการบริหารเงินเพื่อไม่ให้ mismatch หมายความว่ากู้สั้นใช้สั้น กู้ยาวใช้ยาว นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรา mismatch มันขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดปัญหา อย่างที่เคยเกิดมาในอดีตเนี่ยในสมัยที่เราเรียกว่าต้มยำกุ้งเนี่ยมันเกิดการ mismatch ก็คือกู้สั้น ใช้ยาวตัวนี้นะคะ เมื่อกู้สั้นใช้ยาวเนี่ยมันหมายความว่าไงมันมีปัญหาได้อย่างไร มันมีเหตุการณ์ถึงทำให้เกิดต้มยำกุ้งได้อย่างไร เมื่อดอกเบี้ยในต่างประเทศต่ำนะคะช่วงนั้นดอกเบี้ยในต่างประเทศต่ำผู้ประกอบการเนี่ยก็นิยมกู้เงินนะคะจากต่างประเทศมาแต่เป็นการกู้ระยะสั้นนะคะแล้วนำมาลงทุนใน Fixed Asset Fixed Asset นั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามัน ระยะเวลามันยาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเอามาลงทุนในที่ดินเพื่อเก็งกำไรที่ดินเนี่ยที่ดินมันไม่ได้ขายได้เร็วพอเมื่อไหร่ต่างประเทศเขาดึงเงินกลับ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ การที่ไม่สามารถชำระคืนเงินกู้ระยะสั้นได้อันนี้เรียกว่า mismatching นะคะอันนี้คือทำให้บริษัทหลายๆบริษัทต้องปิดกิจการมาเยอะแล้วในช่วงต้มยำกุ้ง อีกอันนึงแล้วบอกว่าเอ๊ะทำไมงั้นทำไมเราไม่ทำ long for short ล่ะ นะคะทำไมเราไม่ทำ long for short เพราะว่าเราเอาเงิน นะคะเอาเงินของ เงินกู้ที่เป็นเงินกู้ระยะยาวกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ หมุนเวียนที่มีอายุสั้นกว่า1ปี มันก็สามารถทำให้เรามีเงินเพียงพอใช่ไหมคะที่จะลงได้มีจำนวนเงินมากพอแล้วก็เพียงพอที่จะสามารถลงทุนในสินทรัพย์ถาวรได้ เหตุผลอย่างเดียวก็คือว่าต้นทุนของเงินนะคะต้นทุนของเงินที่เป็นเงินกู้ระยะยาวนะคะแล้วก็ ต้นทุนของส่วนของเจ้าของเนี่ยจะสูง ต้นทุนของส่วนของเจ้าของเนี่ยเป็นต้นทุนของเงินที่สูงที่สุดในบรรดาต้นทุนทางการเงินทั้งหมดในธุรกิจ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนในทางการเงินของธุรกิจในบางธุรกิจที่เจ้าของบอกว่า ไม่อยากกู้เงินหรอกเพราะว่าการกู้เงินนั้นเนี่ยมันมีต้นทุนแต่เอาเงินของตัวเองสิเงินของตัวเองไม่มีต้นทุนนะคะความจริงแล้วนักการเงินจะรู้ว่า ต้นทุน ทางการเงินในรูปของต้นทุนเจ้าของนั้นเนี่ยเป็นต้นทุนที่สูงที่สุดเพราะมันมีความเสี่ยง นะคะอยู่ในต้นทุนนั้นด้วยแล้วก็เป็นความเสี่ยงที่สูงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้การ mismatch เนี่ยห้ามทำเด็ดขาดนะคะคาถามีคาถาเดียวค่ะคือใช้ short short for short and long for long เท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้บริษัทเนี่ยไม่ตกอยู่ในสภาพล้มละลายได้นะคะ